โผล่หัวให้ดูก่อนนิดนึง <laughs> สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามทาง Channel YouTube ปูเก๋าราดพริกนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามทาง Fanpage ปูเก๋านะครับผมน้าปูคนเดิมอีกแล้วนะฮะกลับมาพร้อมกับกีตาร์คู่ใจตัวนี้ราคา 5,000 กว่าบาท <laughs> จริงๆก็อยากใช้ดีกว่านี้แต่ไม่มีตังค์ <laughs> เก็บตังค์ไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ <laughs> ครับผม <coughs> ก็ เช่นเคยนะครับกลับมาแนะนำเทคนิคแนะนำวิธีการที่เรียกว่าเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์ง่ายๆนะครับเรียนกีตาร์สบายๆตามสไตล์ตามคอนเซ็ปต์ของเรานะครับเรียนกีตาร์สบายๆ by ปูเก๋าเย้ เจ็บนิ้วที่หายเลย <laughs> วันนี้นะครับก็จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องเก่าๆนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเก่าๆที่อาจจะยังคาใจเพื่อนๆหลายๆคนนะก็นำมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องราวที่เรียกว่าเอ๊ะ เราจะไล่สเกลยังไงเราจะ ไล่นิ้วยังไงให้มันแบบว่าสามารถจำโน้ตได้จริงๆนะครับผม ก่อนที่จะไปในบทเรียนของเราในวันนี้ผมเชื่อแน่ว่าทุกๆท่านที่ติดตามปูเก๋ามายาวนานนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้ติดตามผมมาหรอกคือติดตามท่านอื่นมาคือเรียนรู้เรื่องของการไล่สเกลต่างๆมาแล้วเนี่ย เชื่อว่าทุกท่านไล่ได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นฟอร์มไหนๆก็ตามแต่ ทุกคนไล่ได้หมด ส่วนท่านที่ยังไล่ไม่ได้ก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับแค่กลับไปไล่ให้ได้ก่อน <laughs> แล้วค่อยกลับมาเจอกันในคลิปนี้นะครับผม โอ้ดูใจดำเนาะนะครับ <laughs> I love you โอเคในเมื่อเราสามารถไล่สเกลกันได้จนคล่องแคล่วแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาหนึ่งคือเรียกได้ว่า เราสามารถ ไปตามฟอร์มได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนถูกต้องไหมครับคือจะให้ไล่ไปท่องไปก็ทำได้แหละโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีสูงที่หมายเลย หรือจะเป็น C D E F G A B C D E F G A B C อะไรก็ตามแต่นี่คือ C major scale นะครับเชื่อว่าทุกท่าน ทำได้ไล่ได้แน่นอนแต่คราวนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีคนมาถามเราว่าโด อยู่ไหนวะโอ้ต้องมาไล่เอาโดอยู่นี่เอ้ย โดสูง อยู่ไหนอยู่นี่เฮ้ยโด middle C โดกลางอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ใช่ไหมอยู่นี่ซึ่งมันช้ามันทำให้เราคิดได้ช้าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอการที่เราไล่บล็อกนิ้วแบบนี้บ่อยๆเนี่ยโอเคมันทำให้ไวก็จริงแต่มันทำให้ไวเฉพาะอย่างนี้ไง เมื่อใดก็ตามที่ต้องไปแกะเพลงโซโล่ที่มันเป็นบล็อกนิ้วอื่นๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราไม่ถนัดแล้วเพราะว่าเราเคยชินกับกล้ามเนื้อที่มันไล่เป็น step ในลักษณะนี้ไปเรื่อยนะครับผมวันนี้ผมก็จะเลยจะมามีวิธีการไล่อีกสัก 2-3 รูปแบบแล้วกันนะครับ 2-3 รูปแบบเพื่อให้ทุกท่านสามารถที่จะไล่สเกลได้แล้วก็ จำโน้ตได้ไปในตัวด้วยว่าตรงไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับเริ่มแรกเลย pattern พื้นฐานที่เราทำกันนะครับก็คือในลักษณะนี้ ยังจำกันได้นะครับเรื่องของการไล่สเกลโดเรโดเรโดเรมีฟาซอนลาทีโด แล้วไปอีก octave หนึ่งเรมีฟาซอนลาทีโด ถ้าคลิปไหนไม่มีหมาเห่าไม่ใช่ปูเก๋านะฮะอันนี้คือของจริง <laughs> ต่อให้มาแค่ครึ่งตัวก็ตามแต่หัวไม่มา <laughs> ต้องมีเสียงหมาเห่า อันนี้คือ pattern ที่แบบว่าเชื่อแน่ว่าตื่นเช้าทุกครั้งทุกคนต้องไล่ เริ่มจับกีตาร์ทุกครั้งทุกคนต้องทำมันได้อะไรอย่างนี้แต่คราวนี้เนี่ย เรามาลองปรับเปลี่ยนวิธีการไล่นิ้วดูนะครับจากเดิมที่เราไล่เป็น step คือโดเรมีฟาซอนไล่เป็น step เรามาลองเปลี่ยนเป็นไล่เป็นคู่3ดูบ้างสิ คำว่าคู่3คืออะไรคู่3ก็คือ โน้ตตัวแรกตั้งเป็น1แล้วนับไป2 3 1กับ3เนี่ยเราเรียกว่าคู่3นะครับไม่ว่าจะเอาตัวอะไรมาตั้งเป็น1ก็แล้วแต่นับไปถัดไป2ตัวนั่นคือตัวที่3เราเรียกว่าคู่3สมมุติว่าโดคือ1เรมีมีก็คือ3เนี่ยคือคู่3ของมันนะครับคู่3สมมติว่าเรเป็น1เรมีฟาเรกับฟานี่คือคู่3นี่คือลักษณะของคู่3นะครับน่าจะโอเคน่าจะพอเข้าใจกันคร่าวๆนะครับผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเริ่มจากโดอย่างเดียวนะครับเริ่มจากเรเริ่มจากมีเริ่มจากฟาเริ่มจากตัวอะไรก็แล้วแต่นับขึ้นไปอีกนะครับนับขึ้นไปอีกตัวที่3นะครับนับจากตัวมันเองเราเรียกว่าคู่3ตลอดนะครับผมอ่ะเรามาลองไล่คู่3ในสเกลของ C major ดูนะครับเพื่อเป็นการฝึกนิ้วนะครับฝึกนิ้วไอ้มือข้างนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับผมใช้การดีดแบบสะบัดขึ้นลงธรรมดานี่แหละ นะครับสะบัดขึ้นลงธรรมดานี่แหละหรือใครจะสบายใจลงอย่างเดียวก็ไม่ว่ากันหรือใครจะสบายใจขึ้นอย่างเดียวแล้วรู้สึกว่าไม่ลำบากก็เอาที่สบายใจ <laughs> แต่ทางให้ดีที่สุดสะบัดขึ้นลงเถอะขอร้อง <laughs> มันจะได้เป็นมาตรฐานเหมือนชาวบ้านเขานะครับผมโอเค โดเรมีอันนี้คือสิ่งที่เรารู้ โดเรมีเราข้ามเรเลยดีกว่านะครับไปเป็นโดมีโดมีเห็นไหมฮะโดแล้วก็ไปมีโด fret ที่3สายที่5โดมีแล้วไป fret ที่2สายที่4นะครับผมโดมีแล้วต่อด้วยเร เรฟา เอามาเอามาเอามาเริ่มแล้วไหมล่ะเริ่มแล้วไหมล่ะนะครับเรเฟตที่5สายที่5นะครับผมฟาเฟตที่3สายที่4นะครับเราไล่ลักษณะนี้เลยโดมีเรฟาโดมีเรฟาเอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับให้นิ้วเรามันคล่องก่อนโดมีเรฟา พอเรจบปุ๊บตัวต่อไปก็เป็นมีมีคู่3ของมันคืออะไรมี1ฟาซอนมีกับซอนนะครับก็กลายเป็นโดมีเรฟา มี ซอนสายที่4เฟตที่5ช่องที่5นะครับผมสายที่4เฟตที่5เราก็จะกลายเป็นโดมีเรฟามีซอน ต่อจากมีเป็น ฟา ฟาเฟตที่3หรือว่าช่องที่3สายที่4ฟาฟาคู่กับอะไรล่ะฟาซอนลาฟาลานะครับผม ฟาแล้วก็ลาลาเนี่ยมาที่สายที่3เลยเฟตที่2ฟาลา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 เอาแค่นี้ก่อนเริ่มมาตั้งแต่แรกช้าๆเป็น โดมีเรฟามีซอนฟาลา ผมเชื่อว่าหลายๆคนเริ่มกากระอ่วนใจแล้วเพราะว่ามันเป็นการฝืนธรรมชาตินิ้วที่เราเคยแล้วเพราะปกติเราไล่เป็นโดเรมีฟาซอนลาโดเรมีฟาซอนลาทีโดปกติเราไล่แบบนี้ใช่ไหมฮะอ้าวช้าๆนะเผื่อบางคนอาจจะเพิ่งมาเจอผมในคลิปแรกโด เฟสที่3สายที่5เรสายที่5เฟสที่5มีเฟสที่2สายที่4ฟาเฟสที่3สายที่4แล้วก็ซอนเฟสที่5สายที่4ลาเฟสที่2สายที่3ทีเฟสที่4สายที่3แล้วก็โดเฟสที่5สายที่3บางคนบอกว่าพี่ช้าๆหน่อยเร็วไป ขอกราบขอบประทานอภัยโทษนะครับกอกลับไปดู <laughs> มันกอได้นะครับ YouTube มันกอได้กด spacebar ปุ๊บมันจะหยุดแล้วก็เอาเมาส์จิ้มลูกศรเลื่อนแถบไอ้สีตรงเนี้ยเลื่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกลับมากรอย้ำดูซ้ำๆเลยย้ำดูซ้ำๆเลยตรงนี้ <laughs> นะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดคราวนี้เราก็มาไล่เป็นคู่3โดมีเรฟามีซอนฟาลา ซอน ซอนจากซอนคู่3ของซอนคืออะไรซอนลาทีซอนไปลาแล้วก็ไปที ซอน ที ซอนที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 เฟสที่4สายที่3แล้วก็ ต่อจากซอนเป็นลาลาทีโดเอาลาตั้งแล้วนับต่อไปเป็นลาทีโด ลาอยู่นี่แล้วก็โดอยู่นี่เนี่ยเราจบละ1 octave นะครับลาโดที่เหลือก็คือซ้อมให้คล่องเป็น โดมีเรฟามีซอนฟาลาซอนทีลาโดแรกๆอาจจะช้าๆโด มีเรฟา มีซอนฟาลาซอนทีลาโด ช้าๆแบบนี้ไปก่อนแล้วจากนั้นค่อยๆเร่งจังหวะขึ้นเรื่อยๆเป็นโดมีเรฟามีซอนฟาลาซอนทีลาโด ไล่ขึ้นได้แล้ว ลองไล่กลับบ้างสิ ลองไล่กลับบ้างสิมันจะได้แบบว่าฝึกเรื่องของการคิดอย่าลืมท่องไปด้วยพูดไปด้วยนะครับมันจะได้จำโน้ตได้นะครับวิธีการแบบนี้มันจะทำให้เราจำได้ด้วยนะ โด โดคู่กับอะไร ก็นับถอยกลับมาโดทีลา ก็คือถอยกลับมาจากเมื่อกี้นี่เองโดลาโดลาโดลาทีซอนโดลาทีซอนนี่แหละมันจะลำบากยากเย็นในตอนไล่กลับนี่แหละเพราะไล่ขึ้นมันไม่มีปัญหาหรอกโดลาทีซอนลา ลาฟาซอนมี ฟาเรมีโด เรทีโด ขึ้นมาลานี้ก็ยังได้นะครับลาเฟสที่5สายที่6โดลาทีแล้วก็ ที ซอนเฟสที่3สายที่6นะครับเฟสที่2สายเฟสที่3สายที่6แล้วก็ลาฟา ฟาเฟสที่1สายที่6แล้วก็ซอน มีจบที่สายเปล่านะครับผมนี่คือไล่ขึ้นไล่ลงนะครับอ่ะอีกทีหนึ่งไล่ขึ้นเริ่มจากโดแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่งงงวยมากมายโดมีเลฟามีซอนฟาลาซอนทีลาโด โด พอจบโดปุ๊บโดโดลาทีซอนลาฟาซอนมีฟาเรมีโด เรทีโดลาทีซอนลาฟาซอนมี ไล่ขึ้นบ้าง ทำแบบนี้ซ้ำๆเรียกว่าทำซ้ำๆซากๆเพื่อให้ตัวเราเนี่ย ฝึกเรื่องของกำลังนิ้วให้คล่องนะครับฝึกกำลังนิ้วให้คล่องแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่าไล่สเกลได้ถึง บล็อกนี้แล้วนะครับบล็อกนี้แล้วก็คือเรื่องของ octave ที่2แล้วก็ลองไล่แบบนี้ไป2 octave ดูนะครับผมเชื่อว่าไม่ยากนะครับทำในลักษณะนี้ท่องไปด้วย พอเราจบโดตรงนี้ปุ๊บแล้วนะครับ คราวนี้เราไล่ไป octave ที่ 2 ซึ่งมันก็โน้ตเหมือนกันนะครับผมอ่ะผมจะไล่มาไปแบบว่ายาวๆเลยนะจะไม่หยุดพูดแล้วเป็นโดมีเลฟามีซอนฟาลาซอนทีลาโด ทีเล ทีเลทีเลโดมีเลฟามีซอนฟาลา ซอนทีลาโด โอ้ยใครบอกให้ตั้งเสียงสูงเนาะพอคุณนะ <laughs> ยากเย็นนะครับผมไล่ขึ้นไล่ลงอ่ะคราวนี้ไล่ลงบ้าง ก็จบแล้วนี่คือเรื่องราวของเรียกว่าเป็นคู่3นะครับมัน ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราสามารถไล่ในลักษณะนี้ได้แล้ว เราก็เปลี่ยนมาเป็น เป็นอันจบพิธีนะครับนี่คือเรื่องราวของการไล่คู่3ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับลองไปฝึกกันดูเพื่อให้นิ้วเรามีเรื่องราวของการสลับสับเปลี่ยนบล็อกที่มัน ไม่ซ้ำซากไม่จำเจไม่เดิมๆบ้างนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าโอเคมีเพื่อนๆสนใจนะครับหรือว่าอยากที่จะมีเทคนิควิธีการไล่แบบอื่นๆบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อในตอนต่อๆไปก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาใน10นาทีกว่าๆนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้ความกรุณาอุดหนุนนะครับ DVD เรียนกีตาร์สบายๆ by ปูเก๋านะครับผมซึ่งใน DVD เหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องราวใหม่ๆหรอกก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้เคยอัปโหลดลง YouTube ไปแล้วทั้งหมดนี่แหละเพียงแต่ว่านำมารวบรวมเป็นแผ่น DVD นะครับในจำนวน5แผ่นเป็นเรื่องราวของการเรียนกีตาร์สบายๆเนี่ยตอนแรกเลยแล้วก็ เรื่องราวของการเกากีตาร์ง่ายๆพื้นฐานการเกากีตาร์ง่ายๆก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆได้รับความกรุณาจากเพื่อนๆนะครับจัดซื้อจัดหาไปนะครับเพื่อเป็น เรียกว่าเป็นขวัญถุงเป็นกำลังใจให้ผมได้มี เรียกพละกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้มีทุนรอนหรือว่าไม่ได้มีสตุ้งสตางค์ในการจัดซื้อจัดหานะครับก็ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจเป็นอย่างไรนะครับผมทุกๆทุกๆทุกๆชุดทุกๆตอนที่ผมจะได้ทำลง DVD นั้นนะครับผมก็ได้มีการอัปโหลดให้ได้ชมกันด้วยนะครับทาง YouTube นะครับเพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้มีโอกาสเข้าถึงกับบทเรียนที่สามารถนำไปศึกษานำไปใช้ได้จริงโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์กันมากมายนะครับผมคิดถึงตัวเองวัยเด็กไงตัวเองวัยเด็กไม่มีตังค์เรียน <laughs> ตอนนี้คือมีกำลังที่จะทำแล้วก็ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามฝาก Subscribe ด้วยแล้วที่สำคัญถ้าเป็นไปได้ก็สาธุกดโฆษณาให้ด้วยนะ คลิกเข้าไปดูนิดนึง เผื่อมีตังอะไรครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ